ไปทำกิจ เข้าทำกิจเสร็จแล้วเราก็ภาวนา ภาวนาไปได้สักหน่อยเดียว ไอ้ตัวประหลาดมันก็อยู่ข้างขวาพอดีมันก็ใกล้ไม่ห่างกันแล้ว แล้วก็หันหน้าเข้าข้างขวาอย่างเงี้ยใกล้กันนิดเดียว มันเป็นอย่างนั้น เสียงแตกเปรี้ยไฟมันก็ลุกพรึบขึ้นมา ลุกพรึบขึ้นมาที่เราได้ยินนะเปรี้ยพอเปรี้ยเราก็ลืมตาลืมตาแต่เราดูเฉยไม่ลุกไปไหนหรอกโอ้โหตรงนี้มันแสงสีมันเปลบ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 มาก ทีนี้ก็เลยก็เราก็ลองเรียกพระ เฮ้ยพระเอ้ยใครอยู่ข้างนอกวะไฟมันช็อตวะแต่เราก็ไม่ลุกเราก็ดูเฉย ดูลูกสังยมลูกโยมเบียนน่ะลูกของโยมเบียนบวชไอ้ รัฐวิรัตเขาบวชอยู่ วิรัตก็เดินก็ไปก็ไปเดินดูอยู่เฉยๆยังไงยังไม่เข้า ที่หนักเข้าหนักเข้าก็เลยก็เราก็ดูเฉยคำเดียวเราก็ไม่พูด หนักเข้าหนักเข้ามันลดลงลดลงลดลงก็หายไปในตัวประหลาด มันเป็นอย่างนั้นยังมานึกแต่ธรรมดาแล้วก็มันไม่เหลือแล้วกูหลังนี้หมด <laughs> มันอย่างนั้น
อีกทั้งท่านยังเปี่ยมไปด้วยปริจาคะ ซึ่งหลวงพ่อเพี้ยนท่านจะบริจาคทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านคิดว่าเมื่อบริจาคไปแล้วจะเกิดประโยชน์ต่อผู้อื่นหรือส่วนรวม ท่านจะยินดีบริจาคด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสไม่เคยเสียดายสิ่งใดๆซึ่งเป็นข้อที่ท่านปฏิบัติมาตลอดเวลา สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่กล่าวมาล้วนเป็นปฏิปทาที่หลวงพ่อเพี้ยนแห่งวัดเกริ่นกฐินท่านได้กระทำต่อเนื่องกันมาตลอดเวลานอกเหนือเวลาการปฏิบัติธรรมของท่านไม่เคยเปลี่ยนแปลงสร้างความศรัทธาที่น่าเคารพนับถือแก่ผู้พบเห็นจนมีคำล่ำลือว่าท่านมีวาจาศักดิ์สิทธิ์แต่หลวงพ่อเพี้ยนเองท่านก็ไม่เคยรับสมอ้างแต่อย่างใดเพราะท่านไม่ติดในคำเยินยอหรือคำสรรเสริญใดๆมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ประสบการณ์ต่างๆที่ผู้ใกล้ชิดหลวงพ่อเพี้ยนนั้นต่างเป็นเรื่องราวที่เล่าขานกันมาอย่างไม่รู้จบทำให้เกิดแรงศรัทธาจากชาวบ้านซึ่งกระจายออกไปจนกระทั่งในปัจจุบันนี้หลวงพ่อเพี้ยนท่านมีสาธุชนมาสักการะท่านอย่างไม่ขาดสายทุกวันซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่านั่นก็เป็นกิจของสงฆ์ที่หนักมากสำหรับสังขารที่มีอายุมากแล้วของท่าน
หลวงพ่อครับ สิ่งที่หลวงหลวงพ่อยึดมั่นอยู่ตลอดเวลานะครับตั้งแต่ฆราวาสจนกระทั่งบวชอยู่นี่นะครับหลวงพ่อยึดมั่นอะไรครับ
พุทธคุณ พุทธคุณเป็นหลักเลยนะทุกวันเนี่ยอาศัยความเมตตาลูกเดียว อาบน้ำมนต์ก็ไม่ต้องไม่ค่าครูเท่าไรอะไรเท่าไรบางคนก็ถามบอกไม่มีเลยหนู เมตตาลูกเดียวนะมาแต่ขอให้ได้มาอาบเพื่อว่างั้น สุดแล้วแต่การบุญการกุศลอะไรอย่างนั้นก็สุดแล้วแต่จะทำกันเถอะอย่างนั้นนะสุดแล้วแต่จะทำ ไม่ได้จะเรียกร้องเท่านั้นเท่านี้ไม่ใช่ เป็นอย่างนั้น บางคนมาก็อาบพ่อมาอาบน้ำเออมาอาบก็อาบกันเลยกันนอกหน้าไอ้เรื่องทำบุญมันเรื่องต่างหากกันเรื่องนี้หนูจะทำกันแล้วกันจะสลายกันแล้วแต่แต่การทำบุญเป็นอย่างนั้น
ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เราท่านคงจะทราบถึงความเป็นมาในวิชาต่างๆที่หลวงพ่อเพี้ยนแห่งวัดเกริ่นกฐินตำบลบ้านชีอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีซึ่งต้นกำเนิดในวิชาต่างๆนั้นท่านได้มาจากหลวงพ่อปานแห่งวัดเกริ่นกฐินซึ่งเป็นพระที่มีเชื้อสายมาจากทางเขมร และหลวงพ่อเพี้ยนท่านได้เคยศึกษามาก่อนที่ท่านจะบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ และเมื่อท่านได้มีโอกาสปฏิบัติและฝึกอย่างจริงจังในขณะที่หลวงพ่อเพี้ยนนั้นท่านได้บวชเป็นพระแล้ว สรรพวิชาต่างๆที่ท่านได้เรียนมาจึงเสมือนความสำเร็จในความเข้าใจและท่านยังปฏิบัติธรรมกรรมฐานและวัตรปฏิบัติที่เคร่งครัด รวมทั้งธรรมวิธีที่ท่านได้ยึดถือมานั้นเป็นที่มาแห่งทานศรัทธาที่สาธุชนต่างๆเลื่อมใสให้ความเคารพท่านอย่างจริงจัง แต่นั่นไม่ใช่เพียงจุดเดียวที่หลวงพ่อเพี้ยนท่านปฏิบัติหลวงพ่อเพี้ยนท่านยังคงเห็นถึงความสำคัญในศาสนสถานที่เป็นจุดศูนย์รวมของพิธีกรรมต่างๆทางศาสนาซึ่งนั่นก็คือวัด ท่านได้บูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งต่างๆในบริเวณวัดเกริ่นกฐินให้มีถาวรวัตถุที่เหมาะสมกับศาสนสถานนั่นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ท่านพึงกระทำตลอดมา
ครับพ่อครับที่ด้านหลังที่เห็นกำลังก่อสร้างกันอยู่ไม่ทราบว่าคุณพ่อกำลังสร้างอะไรอยู่ครับ
ที่ข้างหลังที่เห็นแล้วเห็นก็อยู่นี่ก็คือว่าจะสร้างหอสวดมนต์แทนหลังเก่าหน่อย
ครับ
คือว่าหลังเก่านะมันไม่คุ้มฟ้าคุ้มฝนฝนตกมาอะไรมาเงี้ยเวลาทำวัดทีอะไรทีก็ต้องเลิกกัน
ครับ
ฝนมันรั่ว
ครับ
ทีนี้ก็เลยก็ ฝนมันรั่วทีนี้ก็อยากจะทำใหม่
ครับ
เวลาทำวัดมันก็จะได้ อ่า จะได้พอสมควรหน่อยการบุญการกุศลโดยมากพระ ฝนตั้งข้าวมาก็ต้องเลิกกันทุกทีบุญกุศลมันก็ไม่ได้เต็มที่
ครับ
อืม ก็อยู่มานานแล้ว มันไม่ใช่ปีสองปี ก็เลยก็ มาได้จังหวะเขาหน่อยลูกศิษย์ช่วยมั่ง ชาวบ้านแถบนี้ช่วยบ้างอะไรบ้างก็เลยก็ว่าจะทำใหม่เนี่ยอีหลังเนี้ย
ครับ แล้วโครงการต่อไปหลวงพ่อมีอะไรอีกไหมครับ
โครงการต่อไปเท่าหลังนี้มันเสร็จแล้วมันก็จะต้องเริ่มโบสถ์ขึ้นสักหน่อย ทีนี้ก็เลยถึงว่าเห็นทางโน้น พลตรีเสรีเขามาช่วยก็นึกว่าเขาจะให้เขาช่วยที่ใหญ่ๆหน่อย <coughs> ทีนี้ไอ้ที่เล็กๆน้อยๆไอ้เรื่องกุฏเรื่องอะไรนี่ก็ถือว่า ค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
<coughs> มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปต้องขยายกันเรื่อยเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์อะไรเลย
ครับ
ไม่ต้องทำกันเรื่อยไป
ครับ โครงการ ที่หลวงพ่อบอกจะสร้างโบสถ์ก็คืออันนี้ใช่ไหมครับ
นี่แหละสร้างโบสถ์ก็ที่ตรงเนี้ย เพราะว่ามัน เห็นท่าเราก็มองเห็นว่ามันก็เหมาะสมแล้วไอ้ที่ตรงนี้ ทีนี้มันก็ที่มันก็พอ พอที่จะทำ
เรามีกำหนดหรือยังครับที่จะเริ่มสร้าง
ไหนๆก็เด็กนั่นก็ไว้แล้วก็ใจก็คิดว่าจะล่างก่อนฝน มาเหมือนกันเว้นแต่ว่าก็ยังดูจังหวะก่อน ดินนี่ก็ถมไม่นานนะเนี่ยถมมาตั้ง ห้าหกปีแล้ว
ครับ
ดินมันก็แน่นดีนะ
ครับ
ก็ถมไม่รอแหละรอผู้ใจบุญนะว่างั้นดีกว่า <laughs> ผมไม่รอผู้ใจบุญ
จะเห็นได้ว่าหลวงพ่อเพียร ท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่คู่ควรแห่งการเคารพศรัทธาทั้งธรรมวินัยและปฏิปทาวัตรปฏิบัติส่วนตัวที่เคร่งครัด และไม่ยึดติดกับวัตถุใดๆไม่ติดในลาภยศสรรเสริญ
สร้างที่นี่เสร็จแล้วอะไรแล้วก็ว่าจะเริ่มโบสถ์จะเริ่มหลักฐานก็ไว้สักหน่อย
มีเพียงความสมถะมักน้อยและบำเพ็ญตนเพื่อเป็นประโยชน์แก่สังคมส่วนรวมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ทำไมต้องเริ่มไม่ทะลอผู้ใจบุญแหละ คอยคอยผู้ใจบุญ
ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นคุณสมบัติที่เหมาะสมสำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่คู่ควรแก่การเคารพบูชาสักการะ
ก็ไม่คอยก็
เป็นที่พึ่งสำหรับพุทธศาสนิกชนที่ต่างเดินทางมากราบสักการะขอพรและขอความช่วยเหลือจากท่านซึ่งไม่เคยผิดหวังด้วยเมตตาอันเปี่ยมล้นที่ท่านต้อนรับเป็นอย่างดีโดยไม่แบ่งชั้นวรรณะที่วัดเกริ่นกฐินจึงกลายเป็นเสมือนจุดศูนย์รวมของผู้ที่มีใจศรัทธาที่มักจะเดินทางด้วยรถยนต์ซึ่งใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงจากกรุงเทพมหานครโดยใช้เส้นทางสายเอเชีย เมื่อถึงแยกต่างระดับสิงห์บุรีก็เลี้ยวขวาเข้าอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีและเลี้ยวซ้ายไปอีกสิบเอ็ดกิโลเมตรท่านก็จะพบป้ายทางเข้าวัดเกริ่นกฐินตำบลบ้านชีอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ที่ซึ่งพระเกจิอาจารย์ผู้มากด้วยเมตตา หลวงพ่อเพียรอัคคธรรมโมท่านได้จำพรรษาอยู่ที่นี่ และณโอกาสนี้เองที่เราท่านจะได้มีโอกาสรับพรอันประเสริฐเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปรารถนาให้ได้มีความสุขพร้อมๆกันทั่วประเทศณบัดนี้
นี่แหละเหตุการณ์มันก็เป็นมาอย่างนี้หลวงพ่อก็เล่าให้ฟังหมดแล้ว ทีนี้ก็ต่อไปก็ พวกลูกหลานทุกคน ที่หลวงพ่อทำไปนี่ทุกวันนี้ทำด้วยความเมตตาเมตตาลูกหลานทุกๆคนแต่ทุกคนลูกหลานทุกคนต้องกระทำแต่ความดี อย่าไปประพฤติในทางที่ชั่ว ขออุตส่าห์ตั้งอกตั้งใจทำความดีกันต่อไปนี้ ไอ้สิ่งที่แล้วแล้วมาก็ให้มันหมดไป อุตส่าห์เอาไว้ของใหม่ๆขึ้นมา ทางเมตตา ให้รู้จักบุญคุณโทษ ประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์อยู่ในตัว เราทุกคนต้องถือในทางสัตย์ซื่อ อุตส่าห์นึกถึงคุณธรรมที่เราได้กระทำไว้ มากน้อยอะไรก็แล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศลทางนั้น ทุกคน จะได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ได้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ต่อไปนี้ขอให้ลูกหลานทุกคนที่ฟังอยู่ก็ดีไม่ได้ฟังก็ดี ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้อายุวนะสุขะพละปฏิภาณะ ขอให้มี ขอไอ้ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ทุกเว่วันเทอญ